สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง นี่คือ Haider Car Review และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สกูตเตอร์ที่ถือเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมและเชื่อถือได้ที่สุดของ Honda มาโดยตลอด หลายประเทศรู้จักในชื่อ Vario โดยตระกูล Click ได้ครองตลาดการขับขี่ในเมืองมาอย่างยาวนานด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ความประหยัดและความคล่องตัวสำหรับปี สองพันยี่สิบหก Honda ได้ทำการปรับปรุงใหม่ของหลายจุดที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับทั้งวัยรุ่นและผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์สำหรับการเดินทางในทุกๆวันที่ต้องการทั้งสไตล์และประสิทธิภาพในราคาที่เอื้อมถึง ในด้านดีไซน์ภายนอก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของรูปลักษณ์สปอร์ตที่ดุดัน ดึงดูดสายตาคนรุ่นใหม่แต่ก็ยังตอบโจทย์ผู้ใช้ทั่วไปได้เป็นอย่างดี ตัวถังได้รับการออกแบบเส้นสายที่คมชัด ติดตั้งไฟเลดรอบคันพร้อมหน้ากากด้านหน้าที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยและล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้เรียวยาวและเฉียบคม ให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมในตอนกลางคืน ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวถูกออกแบบให้กลมกลืนกับด้านท้ายรถ ดูสะอาดตาและลงตัว Honda ยังเพิ่มสีสันใหม่ๆทั้งโทนด้านและแบบทูโทนเพื่อเพิ่มความพรีเมียม รูปลักษณ์โดยรวมดูเพรียวโลและทันสมัย โดดเด่นบนท้องถนนแต่ยังคงขนาดกระทัดรัดที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่แออัด สำหรับความสะดวกสบายและฟีเจอร์ภายใน Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่ทำได้ดีเกินคาดสำหรับสกูตเตอร์ขนาดเล็ก พื้นที่เก็บของใต้เบาะได้รับการออกแบบใหม่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหรือกระเป๋าใบใหญ่ได้ เหมาะกับการซื้อของหรือใส่ของใช้ประจำวัน เบาะนั่งได้รับการปรับให้ยาวและนั่งสบายขึ้น ทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนจึงนั่งสบายแม้ในระยะทางไกล แผงหน้าปัดดิจิทัล แอล ซี ดี ถูกอัปเกรดด้วยกราฟิกที่คมชัดกว่าเดิม แสดงผลทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน มาตรวัดระยะความเร็ว และแจ้งเตือนการบำรุงรักษาในรูปแบบที่อ่านง่าย นอกจากนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์ในช่องเก็บของด้านหน้า เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับที่ใช้ชีวิตในยุคดิจิทัล ในด้านสมรรถนะ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำและหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่มีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและความประหยัด แต่รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองคันเร่งนุ่มนวลขึ้น ลดการสั่นสะเทือนและเร่งแซงได้ดีกว่าเดิมเครื่องยนต์ให้กำลังพอเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองอย่างสบายๆพร้อมความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมถึงประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ช่วยให้การขับขี่ง่ายดายเหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้ที่มีประสบการณ์ เฟรมที่มีน้ำหนักเบาก็ช่วยให้ควบคุมง่าย เลี้ยวคล่องตัวและสนุกกับการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ในด้านความปลอดภัย Honda ให้ความสำคัญมาโดยตลอดและ Click หนึ่ง สอง ห้า ไอ รุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังรถมาพร้อมระบบเบรกคอมไบ ซี บี เอส เป็นมาตรฐานช่วยกระจายแรงเบรกทั้งสองล้ออย่างสมดุล ลดความเสี่ยงในสถานการณ์เบรกกระทันหัน รุ่นสูงกว่ายังมีระบบ เอ บี เอส ที่ล้อหน้าซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องขับบนถนนเปียกหรือลื่น โครงสร้างเฟรมได้รับการเสริมให้มั่นคงมากขึ้น ยางแบบ tubeless ที่กว้างขึ้นให้การยึดเกาะถนนที่ดี และระบบไฟเลดรอบคันก็ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น จุดเด่นที่ทำให้ Honda Click หนึ่ง สอง ห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งคือการผสมผสานระหว่างสไตล์ที่ทันสมัย ความสะดวกใช้สอยและความประหยัดที่เหนือกว่าสกูตเตอร์รุ่นนี้ไม่ได้มีเพียงดีไซน์สปอร์ตเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงด้วยพื้นที่เก็บของกว้าง ความประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำ ฟีเจอร์ทันสมัยอย่างหน้าปัดดิจิทัล พอร์ต ยู เอส บี และระบบไฟเลดทำให้รถดูหรูหรากว่าคู่แข่งในระดับราคาเดียวกัน ที่สำคัญคือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda และเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุม ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้อว่าพวกเขากำลังลงทุนกับรถที่คุ้มค่าและใช้งานได้นาน ในเรื่องราคา Honda Click หนึ่ง สอง ห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยคาดว่าจะอยู่ระหว่าง หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับประเทศ ทำให้ผู้ขับทุกกลุ่มสามารถจับต้องได้ง่าย จุดแข็งของรุ่นนี้คือไม่เพียงแต่ราคาซื้อที่คุ้มค่า แต่ยังรวมถึงค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาวที่ประหยัด ทั้งค่าน้ำมันและค่าดูแลรักษา รวมไปถึงมูลค่าขายต่อที่ยังดีเยี่ยม สรุปแล้ว Honda Click หนึ่ง สอง ห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ทั้งความสวยงามสมรรถนะและความคุ้มค่าดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวฟีเจอร์ทันสมัยเครื่องยนต์ที่ทนทานและระบบความปลอดภัยที่มั่นใจทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นมาตรฐานของสกูตเตอร์สำหรับการเดินทางในเมือง เหมาะสำหรับทั้งนักเรียนคนทำงานหรือใครก็ตามที่ต้องการยานพาหนะที่ประหยัด ใช้งานง่ายและมีสไตล์หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ Honda Click หนึ่ง สอง ห้า ไอ คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม